สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาติดตามนะคะสำหรับภาพรวมในพื้นที่ของตำบลมูโนะ อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับว่าที่นายกสมาคมศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ คุณบรรยงวิทยาวีรศักดิ์วันนี้ก็ร่วมเดินทางมานะคะกับกิจกรรมโครงการรวมใจชาวสงขลานครินทร์นะคะ เพื่อพี่น้องชาวมูโนะในพื้นที่ค่ะ วันนี้ได้มาเห็นสภาพบรรยากาศในพื้นที่แล้วเป็นอย่างไรบ้างคะในขณะนี้
ครับ ก็รู้สึกสะเทือนใจนะครับไม่คิดว่าจะ
ค่ะ
ใหญ่ขนาดนี้คือความเสียหายจะมากขนาดนี้ถ้าเท่าที่ผมดูแล้วเทียบเท่ากับสนามฟุตบอล10 สนาม
10 สนามเลย
ซึ่งถ้าเราไม่เห็นภาพเราก็คิดว่าคงขนาดประมาณสนามเดียวแม้กระทั่งบ้านที่ห่างออกไปเป็น100
ค่ะ
เมตรนะครับก
ค่ะ
็ แม้กระทั่งกำแพงอิฐก็ยังแตกเลยเราไม่ต้องพูดถึงกระจกนะครับกำแพงอิฐก็ยังแตก ซึ่งก็รู้สึกเศร้าใจแล้วก็ยังนึกแทนว่าคนเหล่านั้นจะไปอยู่ที่ไหนแล้วความช่วยเหลือจะมาอย่างไรนะครับก็รู้สึกสะเทือนใจครับซึ่งได้มาเห็นภาพเหล่านี้ครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งอย่างที่เราทราบนะคะตามข้อมูลที่ในพื้นที่บ้านมูโนะแห่งนี้ก็จะมีทั้งศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันด้วยตลอดจน ครอบครัวด้วยนะคะที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้ดังนั้นในนามของทางสมาคมหรือว่าในส่วนของทางมหาวิทยาลัยจะได้มีส่วนช่วยหนุนเสริมแล้วว่าดูแลช่วยเหลือเติมเต็มในส่วนใดเพิ่มเติมคิดว่า น่าจะมีจุดไหนน่าจะ connection กันต่อได้บ้างคะ
ครับผมคิดว่าในส่วนของ สมาคมศิษย์เก่าแล้วก็มหาวิทยาลัยสิ่งที่เราช่วยได้เนี่ยนะครับก็มาให้กำลังใจเสร็จแล้วก็ต้องเรียกร้องทางภาครัฐซึ่งเป็นผู้ดูแลหลักนะครับว่าจะช่วยเหลือผู้ประสบภัยเหล่านี้อย่างไรบ้างแล้วก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ในส่วนกลางได้มาดูพื้นที่ว่ามันเหตุมันรุนแรงจริงๆแล้วใหญ่จริงๆนะครับเพื่อที่จะจัดสรรงบลงมาให้เพียงพอกับชาวบ้านนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้ ศิษย์เก่าทุกคนศิษย์ปัจจุบันรวมทั้งครอบครัวนะครับ
ค่ะ
ได้ มีกำลังใจที่จะลุกขึ้นสู้ต่อไปนะครับ
ค่ะซึ่งในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงระยะของการฟื้นฟูนะคะทั้งสภาพบ้านเรือนที่มีความเสียหายทั้งหลังจำนวน
ครับ
96 หลังด้วยกันนะคะในระยะ
ครับ
500 เมตรจากจุดที่เป็นโกดังพลุประทัดดอกไม้เพลิงระเบิดนะคะแล้วก็ในรัศมีวงรอบอีกประมาณ 1 กิโลเมตรไปนะคะก็จะมีทั้งโซนที่เป็นเสียหายบางส่วนที่อยู่ในช่วงของการสำรวจฟื้นฟูแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็นโซนสีเขียวก็คือได้รับความเสียหายบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ทุกกระบวนการทุกความช่วยเหลือเนี่ยทุกคนก็รอ
ครับ
การดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็เร่งด่วน
ครับ ครับ
อย่างเท่าเทียมกันในทุกครอบครัวทุกหลังคาเรือนด้วยค่ะดังนั้นนอกจากวันนี้กำลังใจที่เรามาเยี่ยมมาติดตามมาดูแลกันแล้วนะคะก็จะมีส่วนที่อาจจะได้เสนอไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ ใช่ใช่
นะคะแล้วก็วันนี้เราก็จะมีกิจกรรมที่โรงเรียนบ้านมูโนะด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของทีมของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ด้วยนะคะที่จะได้ช่วยเติมเต็มแล้วก็ดูแลเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวมูโนะในพื้นที่ต่อไปค่ะท่าน นายกสมาคม
ครับ
ศิษย์เก่านะคะมีประเด็นฝากเน้นย้ำเพิ่มเติมหรือว่าจะชวนศิษย์เก่าของเราในทุกวิทยาเขตทั้งหมดที่มีอยู่มาเป็นน้ำใจมาช่วยเหลือมามอบให้เพิ่มเติมมีแนวทางเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับครับ ก็สิ่ง แรกที่เราคิดว่าเราทำได้ดีที่สุดก็คือการ เป็นกระบอกเสียงนะครับ
ค่ะ
นำภาพเหตุการณ์นำเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์นะครับให้สื่อได้เห็นให้เจ้าหน้าที่ของรัฐได้เห็นนะครับแล้วก็สมาคมก็ยินดีที่จะเป็นสื่อกลางในการรับเงินบริจาคเพื่อที่จะมาช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบเพราะว่าที่บอกว่าบ้านเรือนที่เรียกว่าเสียหายโดยสิ้นเชิงเนี่ยเกือบ 100 หลังนะครับก็เท่าที่เดินผ่านเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะอ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
แทบทุกบ้านก็ไม่มีคนอยู่แล้วก็แสดงว่าเขาเสียหายจริงๆนะครับ
ค่ะไปอยู่นอกพื้นที่นะคะไปเช่าบ้านอยู่นะคะค่ะ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นก็ ฝากถึงศิษย์เก่าทุกท่านนะครับถ้าท่านมีกำลังทรัพย์ก็สามารถที่จะบริจาคผ่านสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เพื่อที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องทางนี้นะครับแล้วก็มันจะต้องเป็นการฟื้นฟูที่ยาวนานเลยเพราะว่าความเสียหายมันเยอะมากนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะแล้วก็รวมถึงทั้งด้านจิตใจด้านอาชีพอะไรต่างๆนะคะเราอาจจะแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่ได้สำรวจมาก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของการที่อยากจะให้รัฐบาลได้พิจารณาเร่งเปิดด่านพรมแดนธรรมชาตินะคะช่องทางที่เขา
ครับ ครับ ครับ
ใช้เรือข้ามไปข้ามมานะคะในการมาสั่งซื้อสินค้าโดยเฉพาะทางฝั่งเพื่อนบ้านนะคะที่มาสั่งซื้อสินค้าที่ตลาดมูโนะแห่งนี้นะคะมันก็จะช่วยกระเตื้องเรื่องรายได้ระบบหมุนเวียนในตลาดมันก็น่าจะกลับมาดีขึ้นได้บ้างนะนี่เป็นจุดที่ชาวบ้าน
ครับ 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 ครับ
เสนอมาผ่านทางช่องทางที่เราได้สำรวจเพิ่มเติมไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะดังนั้นติดตามอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็กำลังใจน้ำใจนะคะจากชาวสงขลานครินทร์แล้วก็ในนามของสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็พร้อมเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะได้ดูแลแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องชาวมูโนะต่อไปค่ะช่วงนี้ขอบคุณนะคะว่าที่นายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะคุณบรรยงวิทยาวีรศักดิ์ที่ให้ข้อมูลแล้วก็ร่วมพูดคุยกันในช่วงนี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ